กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาที่บ้านหนองห้างครับผมมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่ หมอถ้ำร่องครับผมเนาะคุณแม่หมอถ้ำร่อง ซึ่งเพิ่นเคยไปออกคลิปของช่องบ้าวแอมเลาะทงครับผมพอเที่ยงได้ถือโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขก็ไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะ ตอนนี้พอเที่ยงก็มายืนอยู่ที่บ้านของคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะไปถามกับคุณแม่ว่าตัวเลข ที่ว่าบอกบ่าวแอมมาเอาอีกครั้งหนึ่งเป็นเลข3ตัวมันจะเป็นตัวใด แล้วก็ตัวที่ให้บ่าวแอมไปนั่นเป็นตัวใดเดี๋ยวพอเที่ยงจะถามให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้ยินไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะไปครับบ่หลายใหญ่ห่างไปฟังจากปากคุณแม่พร้อมๆกันเลยครับผม
เดี๋ยวฟังสิเว้าเด้อเว้าก่อน จะฟ้าวตั้งกล้อง
ครับ
อันเว้ามือวันศีลพอดีเนาะ
ครับ
แม่นบ่เฮาเฮ็ดมื้อน่ะหึ
แม่น
แม่นดีวันศีลพอดี
อืม
โอ้ยลางมื้อกูก็หลง
เมื่อแต่นี่ลูกศีลลูกธรรมเพิ่นมาบูชาดอกไม้หั่นนะ
ครับ
เพิ่นละมาพ้อเต่าอยู่บ้านนาทง
อืม
เออให้แม่เว้าก่อน
ครับครับครับ
เออมาพ้อเต่า พ่อเต่านั่นก็บ่แม่นโตน้อยๆได้เต่าไข่พุ่นล่ะเด้อหนักหนักเต่านั่น บ้านนี่สิไปเฮ็ดจังไดล่ะพ่อใหญ่จานว่าซั่น
อืม
หุยสิเฮ็ดจังไดว่าซั่น เทิงเมียเพิ่นว่าเอาแป้งทาเบิ่งท้องมันเบิ่ง ทาแล้วเจ้าของก็บ่เห็นแล้ว
อืมครับ
เออแนวมันกลางคืนเนาะ
ครับ
บ้านนี้บ่เห็นแล้วบ้านนี้แล้วก็ทาของเราแล้วก็ถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่าย
ครับ
อันเต่าตัวนั้น
ครับ
ถ่ายแล้วมันก็บ่เห็นดอก พากันไปบูชาดอกไม้มันสิเด็กว่าซั่น ไปบูชาดอกไม้ก็เอาเต่าเข้าไปในคลองพุ่นละในห้องบูชาพุ่นละ
เตาจับมาแต่ไสคุณแม่
อยู่หนทางบันเลาะบันนาทงนี่บัน
มันไต่ขึ้นมาเองมัน
เออมันมา ขึ้นทางว่าสิมันก็ เราขี่รถมาหาแม่นี่ล่ะก็เลยมาพ้อเต่า
ครับ ครับครับ
บ้านนี้ก็เอาไปปล่อยไว้ในคลองไปปล่อยไว้ในคลองยามมื้อเช้า ก็เอาออกมามันก็บ่เห็นดอกตัวเลขแต่ว่าแม่ฝันถ้าได้บานกลางคืนมาหัน
ครับฝันแนวใดคุณแม่
ฝันว่าอันมีผู้เฒ่านั่นมาหาผู้หนึ่ง
ห่วย
เฒ่าผู้ชายเด้แต่ก็เป็นคือพ่อใหญ่ข่อยนี่ล่ะพ่อใหญ่ผู้เราตายแล้วผู้เราเสียแล้วนะ
ห่วย ครับครับครับคุณแม่
เออมาหา
ครับ
เราผัดเราตายอายุเท่าไหร่64เนาะ
64ปี
เออ64ปี64ปีละบาดนี้ แล้วก็มาฝันเห็นลาวว่าลือเลขสิออกอายุแล้วบ่
ครับ
เพิ่นว่าล่ะบ่แม่นดอกเฒ่าพ่อใหญ่นั่นเพิ่นว่า เต่านี่มันเป็นเก่าเด้อเพิ่นว่า เก้า 972เช้า972เพิ่นว่า
972
เออ
เต่านั่นน่ะ
เออเต่านั่นเพิ่นว่า บ้านนี้แม่ก็เลยว่าบ้า ข่อยก็สิซื้อน้ำอายุพ่อใหญ่สาแล้วอ่อน64 ปีแล้วตาย64 ปี ก็เลยแม่ว่าจังซี่เหมือนเว้ากันฝันแหละ
อายุ 64 ปี
เออ
ครับ
ก็ฝันว่าจังซั่นล่ะเกี่ยวฝันจังซั่นล่ะฝันเห็นเล่านั่น เล่านั่นตายแต่พ.ศ.
อืม
49
ตายพ.ศ. 49
เออ
ตายโดนแต่ตัวนี่เนาะ
โดนแล้ว
อันตัวไหนก่อนคุณยายที่ว่าเต่าบอกนะแม่
อัน972เออเพิ่นว่าพ่อใหญ่นั่นล่ะว่าโตแม่นี่แนมบ่เห็นดอกแม่กลางคืน
972 โอ
ครับ
้
เออบ่เห็นหุง
แต่เต่านี่ตัวเป็นๆเนาะเต่าบ่นี่บ่แม่นในความฝันเนาะครับเนาะมั่นออกมาเลย
เป็นบ
อืม
เออเต่าตัวนั้นแม่ก็เอาไปปล่อยแล้วล่ะ
โอ้ดีๆครับ
อืม
ไปตื่นขึ้นมาก็ทาขมิ้นทาแป้งเอาไปปล่อย
โอ
เพิ่นเต่าน่ะ
้
โอ้คือคุณพ่อ
ตัวใหญ่ใหญ่
เพิ่นนั่นเพิ่นท่าแป้งเพิ่นแนมเห็นเป็น 972อยู่ในเตา
อืมอืม เออ เออเพิ่นว่าจังซั่น
แต่ตกกลางคืนมาคุณยายเลยมาฝัน
เออก็มาฝันจังซั่นล่ะก็ฝันเห็นพ่อผู้เพิ่นเสียไปแล้วนะ
พ่อของคุณยายนะบ่ครับ
เออผัว
โอ้
เออผัวแม่นี่ล่ะเออ
สามี
สามีครับสามีของคุณยาย
เออเออเออ เออ
อืม
นั่นล่ะก็เลยเด็ก
เพิ่น
มาซื้อนำอายุเราเพียงเราบ่เคยเห็นจักเที่ย พัดว่าล่ะ
เราเสียจักปีล่ะครับผม
มัวแต่พ.ศ. 49
49เด้อนี่ก็64เป็นเท่าใดเนาะ
จังว่าเด้
50 15 ปี
ประมาณ
จักปีพุ่นนี่ประมาณพุ่นละ10
ครับ 15ปี
กว่าปี
เออ
15ปี
ครับครับ 15 ปี
เออ อืม
อืม
ตั้งแต่เพิ่นเสียมา15
นั่นล่ะ
ปีบ่เคยเห็นมาจักเทื่อแม่นบ่คุณยายเพิ่งมามื้อนี้บ่แม่นบ่มื้อ
ฝันมื้อนั่นล่ะฝันมื้อเห็นเต่าแล้วกลางคืนวันศีลน่ะ
ครับ เพิ่นมาว่าจังไดเกาะ
เพิ่นก็ว่าอันสิพากันเฮ็ดอิหยังอะนี่เพิ่นว่า สิเฮ็ดอิหยังล่ะมาพากันบูชาดอกไม้
ครับ
ว่าซั่นบูชาดอกไม้ก็เราก็
อืม
เฒ่านั้นแล้วมาประจำล่ะผัวกับเมียแล้วนั่น
ครับ
เออมาบูชาดอกไม้ซื่อๆนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า เอาคือมาหลายคนแท้เพิ่นว่า
อืม
ก็ฝันส่ำนั้นล่ะฝันเห็นลาวนั่น
ครับ
เออ
เพิ่นบ่แม่นได้มาบอกเลขบอกหยังต่อ
บ่แต่ว่าแม่คิดเองดอกว่า
อืม
มันสิออกมายุแล้วบ่เลขนี่ก็เลยว่า
อ๋อ
ซั่นนะ
งวดนี้ที่บ่าวแอมมาเอาเพิ่น คุณยายฝันบ่
ฝันนั่นล่ะฝันอยู่ไฮ่พุ่นล่ะ
ฝันว่าจังไดบอกให้ฟังแนว FC ผมเพิ่งเข้ามาเบิ่งบ่ทันได้ฮู้จัก
ฝันว่าจังไดว่าติก็ฝันว่าอันแน่นอนอยู่ไฮ่พุ่นเนาะ
ครับ ครับ
นอนอยู่ไร่ก็ฝันว่า หลวงพอเป็นคือฤาษีนี่ล่ะหนวด
อืม
ย่างสิกลมๆหั้นนะ
ครับ
อืม
ย่างกลมๆในฝันเฮานั่น
ครับ
เพิ่นว่าคือบันดาลในใจเฮาดอกนี่ คือบันดาลในใจเฮาว่า เลข5225บ่เพิ่นว่า
อืม
มันสิออกบาทนี้เพิ่นว่า
ครับ
ครับครับ
อันฝันในหันมื้อนั้นนั่น
ครับ มื้อคืนวันพระบ่ฮือมื้อนั้น ก่อนบอกคุณยาย
ก่อนไปพุ่นอีก
ครับ
ก่อนไปพุ่น
แต่ว่าอยู่ในงวดนี้เนาะ
ในงวดนี้ล่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าคันว่าเลขนี่มันก็บ่ทันแน่นอนดอกแม่ว่ามาว่ามันอยู่ไกลอยู่ มันยังอยู่ไกลมือว่าซั่นเถาะ
โอ้อยู่ไกลมือสิออก
คันมันใกล้นั่นมันสิจังสิว่าคักนั่นนะ
ครับ
แต่ว่าฝันเห็นพระฤาษีนั่นเป็นจังได๋ที่ว่าเป็นเลข
อันนั้นล่ะเพิ่นคือบันดาลในใจเฮานี่นะ
ว่าเลข
เลข5225นี่นะ
5225 อืม
ครับ บาด
คล้ายๆเพิ่นดลจิตดลใจเฮาคิดถึงจังซี่บ่ครับคุณยาย
จังซั่นล่ะคือเพิ่นบันดาลสิฮู้
อืม
นึกถึงฮู้ในใจเฮาจังซี่นะ
อ๋อครับผม อืม
เป็นจังซั่น
ตั้งแต่มื้อนั้นมาก็บ่ฝันเห็นเพิ่นอีกบ่ครับ
บ่
อ๋อก็มาฝันเห็นแต่
ก็มาฝันคืนนั่นล่ะคืน
คุณพ่อเพิ่นเสียชีวิตไปเนาะ
ผู้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนั่นนะ
ครับ แต่ว่าคุณพ่อนี่เพิ่นอายุ64ปีบ่ครับ
64 ปีแล้วตาย
อืม
นะ
ตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
67แล้ว
โอ้67แล้วเนาะครับเนาะ
67สิไป68แล้วที่ปีใหม่จักหน่อยนี่มื้ออื่นมื้อไปนี่
ครับ
67จะไป 68
<laughs>
อืม
เดี๋ยวนี้
เอา
อันมื้อผมมาสัมภาษณ์มื้อนั้นหลังจากนั้นคุณแม่ก็ย่างไปเห็นเต่าเลยเนาะครับเนาะ
เห็นเต่าติ
อู้ตัวนี้แปลกประหลาดเด้
เต่าใหญ่บ่แม่นโตน้อยๆเด้
ขนาดใดคุณยาย
เต่า ห่วยมันสิใหญ่กว่าปากกะตาพุ่นเด้อ
โอ้
เต่านั่น
ใหญ่กว่าปลากระต่าหมาก
ตากว่าตาหมากพุ่นเด้มันยกขึ้นสิบ่ทนมันได้แขนก็แฮงเก็บ
เบิ่งดูครับกระต่าหมากเบิ่งกระต่าหมาก
โอ้ขันกระตามากันตัวใหญ่ดีล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าบ่แม่นสิเป็น10กิโลพุ่นบ่
หนักอึ้งๆแม่ว่ามันไข่แล้วเต่า
ครับ
โอ้นี่เต่าไข่
อ๋อ
แม่ว่ามันไข่
นี่มีโชคคักๆแล้วคุณแม่
ก็เลยว่าผู้ใดก็ช่างอย่าสิไปเฮ็ดก็เอิ้นฮอดลูกหลานมาเบิ่งล่ะเต่าตัวนั้นน่ะ
อืมครับครับ
แต่ว่าหลังจากที่ทาแป้งขอโชคขอลาภกับเพิ่นแล้วก็ตื่นขึ้นมาคุณยายก็ไปปล่อยเนาะ
ก็เอาไปปล่อย
มันสิเป็นโชคเป็นลาภอีหลีเด้ค่ะถ้าว่าเฮาไปปล่อยนี่เอาอีหลีผมเคยได้อยู่ตัว
เอา
แม่น
ไปปล่อยแล้วไผสิฮู้เอาไปเฮ็ดแนวอื่นแม่นคนสิเอาไปกินก็บ่ให้ไปกินเด้
ครับ แม่น แม่นครับ
แม่ก็อยู่นำจังซี่เนาะไผล่ะสิให้เขาเอาไปกิน
เพราะว่าเคยเห็นหลายตัวอยู่ครับผมเคยได้แนวนี้พ่อเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์แล้ววันนี้ก็เอาเพิ่นไปปล่อยปรากฏว่าออกอีหลีเด้คุณยาย ออกอีหลีครับตัวเลขที่เห็นนั่น
แม่นครับแม่นอยู่ครับ
ก็แม่ก็หังบ่ฮู้ล่ะเพราะว่ามันก็หังบ่เคยเห็นเนาะ
อ๋อของคุณยาย ครับ
ครับ
ก็หัวมาฝันคืนนั่นล่ะคืนเฮ็ด
อืม
นี่แล้วก็ มันเป็นวันศีลพอดีหั่นนะ
ครับผม
เราสิขึ้นมาบูชาดอกไม้นำแล้วก็เลยมาเห็น
อืม
สนะเท่านั้นก็ได้
ผู้
คันถ้า
เพิ่นทาแป้งเห็นน่ะเป็นผู้ใดครับคุณยาย
ลูกศิษย์ลูกธรรมแม่นี่ล่ะลูกศิษย์ว่าซั่นเถาะ
ลูกศิษย์ลูกหาที่มาพอดี
โอ้ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ลูกหา
โอ้คุณแม่เป็นหมอถ้ำบ่
เออ
โอ้ครับท่านผู้ชม
ลูกศิษย์ลูกหานั่นล่ะเราขึ้นมาเทิงเมียเราเทิงเรานั่นล่ะ
โอ้มันขึ้นมา ครับ
ครับ
เป็นลูกศิษย์ลูกหานั่นนะ
อืมขึ้นมาบ่าย
ลูกศิษย์บ่เป็นคนเห็นหรือคุณแม่เป็นคนเห็น
ลูกศิษย์นั่นล่ะเรา
โอ้
ขี่รถมาบ้านเฮานี่นะมาหาแม่นี่นะ
ครับ
เออมาเห็น
อัน คันถ้าเอาไปเฮ็ดแนวกินหรือเอาไปฆ่ากินนี่ผมว่าต้องมีอันเป็นไป
มือบ่ได้แล้วเพราะว่ามันทั้งมือวันศีลพอดีนะ
นั่น
ไปกินบ่ได้เด้
เผลอๆถึงกับชีวิตเด้นะครับเนาะ
เขามาจังซี่เขามาให้โชคให้ลาภ
เออ
โอ้ครับผม
เฮาสิขายกินบ่ได้ตัว
มาพ้อวันศีลพอดีนั่นนะ
แม่นเฮาสิขายกินบ่ได้มันเขา
ครับ
เออ
มาให้โชคให้ลาภแก่เฮา
เออเออ
เฮายังสิไปเฮ็ดเขาอยู่มันบ่ได้เด้
เออบ่ได้กินบ่ได้ไปเฮ็
เนาะ
ว่าเคยเห็นหลายตัวแล้วแนวนี้
ดบ่ได้ไปโปรดภัยบ่ได้เออ
อืมครับครับครับ
อืม
เคยเห็นหลายตัวแล้วพี่มีหนำซ้ำเคยออกมา3ตัวตรงๆพร้อม
อืม
โอ้ยตัวสำกระตาม
จากเต่าแนวนี้
บ่แม่นน้อยๆแล้วใหญ่กว่าตาหมากคนเด้อตาปากโตเต่านั่นนะ ตาปากตานี่
ครับผมก็แสดงว่าตัวเลขที่คุณยายฝันมันก็น่าจะเป็นอายุของ คุณพ่อผู้เสียอายุเสียไปเนาะครับเนาะก็คือ 64
จังว่า เออ
แต่ว่าตัวเลขอยู่น้ำเต้านั่นก็
แต่ว่าเออมัน827โอ้927
927กับ 64
เออเออ เออ972
972
เออแล้วก็ซื้อเอาไปทีละสับไปสับมาเอา
972 แม่นครับ 972หรือว่า927จังซี่เนาะคุณยายเนาะ
อืมอืม
คุณแม่เพิ่นก็
6446
คุณแม่เพิ่นก็ถือตลอดเด้นี่
แม่นบ่
ถูกอยู่
ครับ ถือตลอด
อ๋อ
เออหังบ่หลายดอกนะคนบ่ซื้อหลาย
ครับ
ครับผม
คุณแม่เราก็มักอยู่
อืมมักอยู่
ก็ บ่ถือหลายก็ถือว่าถือก็ถือว่ามีโชคมีดวงคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออแต่ว่าเออก็แม่ก็หันพวกลูก FC เพิ่นนี่ล่ะโทรเข้ามาเบิ่งดวงก็ให้เว้าให้เพิ่นฟังอยู่เด้ล่ะ
ครับ FC เบาแอมนี่ล่ะ
เออ FC บ่าวแอมนี่ล่ะ
ครับผม ครับ
ช่วงพอเที่ยงก็จะสามารถมาสรุปตัวเลขของคุณแม่ถ้ำร่องเนาะครับเพิ่นซื้อคุณแม่ถ้ำร่อง ซึ่งเพิ่นว่าเพิ่นได้เต่าเมื่อวันศีลวันพระที่ผ่านมาครับผมปรากฏว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเดินทาง มาที่บ้านของคุณแม่ปรากฏว่าเอาแป้งมาลูบเบิ่งครับเต่าตัวนี้ใหญ่แห้งเนาะแม่เนาะเป็น10
จ้า
กิโลครับผมมาลูบปรากฏว่าเห็นเป็น972ครับผม972นะครับแต่ว่าที่คุณพ่อเพิ่นเสียชีวิตไปเมื่อ15 ปีที่ผ่านมาครับผมเพิ่นฝันเห็นสามีเนาะก็คืออายุ64อันนี้พศ ปีคุณพ่อสามีเพิ่นเสียชีวิตครับก็คือ49 52นี่มาแต่ใส่52นี่คือตัวเลขที่ พอเที่ยงบ่ได้เดินทางมาครับบ่าวแอมครับงวดนั้น เป็นวันพระบ่แม่ที่บ่าวแอมมาถ่ายตอนนั้น
เออวันพระนั่นล่ะ
วันพระนั่นครับผมปรากฏว่าคุณแม่เพิ่นไปนอนอยู่ไฮเพิ่นจะมีสวนอีกสวนหนึ่งอยู่ไฮปรากฏว่ามีพระองค์พระฤาษีมาหาและดลจิตดลใจให้คุณแม่
อืม
คิดว่าตัวเลข น่าจะเป็น5225เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับให้เบิ่งแค่เป็นแนวทางครับผมพอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางของงวดวันที่1ธันวาคมพศ2564ครับผม สุดท้ายนี้พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีมันหมานกันสุขสุขคนเด้อครับให้เฮงรวยๆกันสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาย
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมแท็กหุ้นดีๆตัวเลขเด็ดเนาะครับเนาะ
จ้า
ตัวเลขตัวนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นตัวเลขที่มันจะออกของงวดวันที่1ธันวาคมพศ2564กันแล้วกันเนาะครับเนาะ
จ้า
มักกระจัดคัดกระพาน
อืมอืม
มันหมานกันสู่ทุกคนไปละครับ
อืมอืม ไม่มี